คำถามแรก โสดก่อครับ ครับ ต๋อนนี้เฮายังอยู่ตี้ดอยหมาหอบเหมือนเดิมนะครับ ผมก่ำลังจะเตียวขึ้นเนี่ย ปะละอ่อนน้อยคนนึ่งนะครับ เอาเปิ้นมาได้จะใด เปิ้นมาตังใด แม่เปิ้นแบกมากา หรือว่าลูกหาบแบกมาเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะลองมาถามเปิ้นผ่อสักหน้อย สวัสดีครับ <laughs> น้องขี้อายนะครับ เดี๋ยวเฮาสัมภาษณ์แม่เปิ้นแตนบ่ อันนี้แบกขึ้นมาหรือว่าหื้อลูกหาบแบกมา หรือว่าเตียวมาเองครับ
เดินมาเองค่ะ เตียวมาเองค่ะ
ป้อโธ่ เตียวมาเอง คือระยะทางมันไก๋มากเลยนะครับเนาะ อันนี้เตียวมาจากตังใดครับนี่
ห้วยปูลิงเจ้า
โอ้ ตังห้วยปูลิงนี่ละอ่อนน้อยสามารถเตียวได้เด้อ เดี๋ยวเฮาจะลองมาสัมภาษณ์ผ่อตังเพจพ่อง นี่นะครับ สัมภาษณ์สาวโสดสักหน่อย <laughs> คำถามแรก โสดก่อครับ
ไม่โสดค่ะ
โอ้ บ่โสดแล้วนะครับ หนุ่มๆ ตี้ผ่อก็หมดสิทธิ์นะครับเนาะ อันนี้มาเตื้อแรกก่อครับ
ค่ะ มาครั้งแรกค่ะ
มาเตื้อแรกฮู้สึกจะใดพ่องครับ
ถ่ายรูปสวยมากค่ะ แนะนำมาค่ะ
ฮูปงามขนาดแนะนำนะครับ ใผตี้อยากมาก็สามารถมาแอ่วได้เลยนะครับ เดี๋ยวปะกั๋นใหม่คลิปหน้า คลิปเต๋มจะไปลืม รอฮับชมกั๋นได้เลยนะครับ